สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปเรื่องนี้ เราจะมาส่องแผนร้ายของคนที่เขาอยากจะทำลายคุณส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ ตรวจสอบลัคนาราศีของคนที่มาเจอคลิปเรื่องนี้ ส่องแผนร้ายของคนที่เขาอยากจะทำลายคุณ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมกร ริบบาราศีตุลธาตุลม เซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟแอริส ราศีเมษธาตุไฟ ยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุกุมนะคะแล้วก็แอร์ธาตุลมมิถุนตุกุมตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี สิบเก้า ยี่สิบสาม หนึ่ง สิบสาม ยี่สิบ ยี่สิบหก เจ็ด แล้วก็ยี่สิบห้านะคะ มาดูคนคนนี้ ที่เขามีแผนร้ายที่อยากจะทำลายคุณเนี่ย เพราะเขาคิดและก็รู้สึกกับคุณอย่างไร ทำไมถึงจ้องจะทำร้ายคุณทำลายคุณนะคะ พลังงานของเขาคนนี้เป็นใครเอ่ย ที่เขาจ้องจะทำร้ายคุณเนี่ย King of Cup ก็เป็นเหมือนคนที่นะคะจิตใจดีมีเมตตานะมีเสน่ห์ ต่อเพศตรงข้ามแล้วก็สังคมที่เขาอยู่อ่ะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน นะเขาจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้นะคะแต่ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เรียกว่า เป็นที่รู้จัก นะคะมาจากสายอาชีพการงานที่เขาทำ เขาอาจจะมีความโดดเด่นเฉพาะด้านพลังงานของคนคนนี้เหมือนเป็นคนจิตใจดีนะคะมีการคิดริเริ่มหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เหมือนคนคนนี้มีพลังงานของการที่แบบอยากจะผูกมิตรสานสัมพันธ์กับคุณนะอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณ นะคะแล้วก็มีพลังงานของการที่ คนคนนี้นะอยากจะ มีความสำเร็จในชีวิตอยากจะร่ำรวยอยากจะมีเงินมีทอง มีทรัพย์สมบัตินะคะมีสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็คนคนนี้อาจจะทำงานอิสระนะคะทำงานโซเชียลหรือว่าคนที่ใช้ในเรื่องของพรสวรรค์ความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะด้านสร้างรายได้ เป็นคนที่นะดูโดดเด่นนะในแวดวงสังคมของเขา นะคะในหน้าที่การงานมาดูซิว่าขยายหน่อยว่า คุณและเขารู้จักกันได้อย่างไร ทำไมเขาถึงอยากจะทำลายคุณ เขาคนนี้ มีความเสียอกเสียใจนะมีความน้อยเนื้อต่ำใจ น่าจะมีการเปรียบเทียบนะคะในเรื่องของการงานความโดดเด่นนะคะ หรือว่าคนคนนี้น่าที่จะ เป็นคนที่เหมือนกับทำอาชีพสายอาชีพเดียวกันกับคุณอะนะถ้าคุณเป็นหมอดูก็คนคนนี้ก็อาจจะเป็นหมอดู หรือว่าเป็นกลุ่มสังคมเดียวกันกับคุณนะคะเป็นพลังงานของคนที่เรียกว่าเหมือน จิตใจดีมีเมตตาพอสมควรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอืมภายนอก นะคะ แต่ภายในเขาเนี่ยมีความอิจฉาริษยาอยู่เนืองๆนะคะในความที่อยากจะแข่งขันความร่ำรวยความสำเร็จกับคุณนะเดี๋ยวเรามาขยายกันนะว่า คนคนนี้ทำไมเขาถึง ไม่ชอบคุณทำไมเขาถึงคิดวางแผนอยากจะทำลายคุณ ทำไมเขาถึงไม่ชอบคุณนะคะ ทำไมเขาถึง คิดอยากจะวางแผนทำลายคุณ หนึ่งเหรียญ ตัวของเขาน่าที่จะมีการมองเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จนะมีชื่อเสียงโดดเด่นโด่งดัง ตัวของเขานะคะเมื่อมาส่องมาดูมาเห็น ความรู้ความสามารถของคุณแล้วนะคะเปรียบเทียบกับเขาแล้วเขาอาจจะมีความ ความสามารถไม่เท่ากันกับคุณนะส่องแล้วก็เหมือนกับไปแล้วนะเปรียบเทียบดู แล้วรู้สึกว่าเออ เหมือนผลงานที่เขาทำมันไม่น่าที่จะพึงพอใจอ่ะไม่เป็นที่พอใจสำหรับเขาเขาชอบแข่งขันนะชอบเขาชอบเอาชนะ ในเรื่องของรายได้ในเรื่องของความรู้ความสามารถเป็นพลังงานของเด็กเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ อาจจะเพิ่งเริ่มทำธุรกิจการงาน นะแล้วก็อาจจะเหมือนกับว่ามาส่องดูคุณเห็นคุณนะคะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จเนี่ยนะก็เหมือนกับว่าอยากจะเด่นอยากจะดังเหมือนกับคุณนะคะก็เลยเหมือนกับ คิดวางแผนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ตัวเขาเองได้รับคำชื่นชมหรือว่ามีชื่อเสียงหรือว่ามีรายได้มากขึ้นมาดูซิว่า แผนร้าย นะคะ ของผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะที่เป็นคนที่ค่อนข้างที่ชอบเอาชนะผู้อื่นแข่งขันในเรื่องของรายได้นะคะคือก็มีทั่วไปนั่นแหละในการที่แบบทำอาชีพสายงานเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นงานโซเชียลนะก็มีการแย่งลูกค้ามีการแย่งผลงานแสดงออกถึงผลงานนะคะ มาดูซิว่าแผนร้ายที่เขาคิดอยากจะ ทำลายคุณเขาจะคิดทำอะไรกับคุณ The Lover ทำให้คุณเชื่อใจทำให้คุณหลงรักทำให้คุณไว้ใจ นะคะคนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณ เชื่อใจไว้ใจ นะคะสนิทสนมกับคุณแล้วก็ นะให้คุณเหมือนกับไม่ระวังภัยอ่ะนะเป็นการที่แบบเออเขาไม่มีพิษไม่มีภัยกับคุณหรอกอารมณ์นี้นะคะและสิ่งที่เขาคิดไว้ในใจเป็นเหมือนกับการที่ เรียกว่าเก็บซ่อนความรู้สึกนะ The Devil กลับหัว แม้จะเป็นพลังงานของการที่เก็บซ่อนความรู้สึกความอิจฉา นะ การที่แบบเปรียบเทียบตัวเขากับตัวคุณ ความดีในตัวเขากับตัวคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็ความสำเร็จในตัวเขาที่เขาอาจจะประสบความล้มเหลว นะเขาเขาคิดว่าตัวของเขาเนี่ยแข่งขันกับคุณไม่ได้ ล้มเหลวในเรื่องของอาชีพการงาน เขาเก็บความรู้สึก แต่เขาอยากจะตีสนิทเป็นเพื่อนกับคุณนะคะ อยากจะเหมือนกับว่าสอดส่องดูพฤติกรรมความสำเร็จของคุณ คุณได้ความสำเร็จมาได้ยังไง จิตใจของคุณเป็นยังไง คุณคิดอะไรอยู่ ทัศนคติของคุณเป็นยังไง คุณมีใครช่วยเหลือคุณบ้าง หรือว่าทิศทางของการประสบความสำเร็จมันมาได้ยังไง อารมณ์เนี้ย คนคนนี้อยากจะตีสนิทเป็นเพื่อนสนิทกับคุณ อยากจะทำให้คุณเหมือนกับคิดว่าเขาเป็นเพื่อน นะคะ เข้ามาเหมือนกับว่า เรียกว่าทำความรู้จัก ทำ ทำให้คุณเหมือนกับคิดว่าเขาไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรนะ คนคนนี้จะเข้ามาตีสนิทกับคุณนะ แล้วก็เก็บซ่อนเขี้ยวเล็บ เก็บซ่อนพลังงาน toxic ไว้ พลังงานของความอิจฉานะคะ จะไม่ให้คุณรู้เลย และเขาคิดจะทำอะไรอีกคนคนนี้ เขาจะพยายามที่จะใช้ความรู้ความสามารถคำพูดของเขา พูดโน้มน้าวให้คุณ เชื่อใจไว้ใจเขา แล้วเขาจะ ทำให้คุณ นะคะ ไปลงทุนกับเขา หรือว่าบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการจากคุณ หรือว่าเหมือนกับ หาในเรื่องของข้อผิดพลาดของคุณ ข้อบกพร่องของคุณ ว่าตัวของคุณเนี่ยไม่ชอบอะไร เกลียดอะไร มีพลังงานเป็นยังไง มีความคิดความอ่านเป็นยังไง อารมณ์เนี้ย เพราะว่าเขารู้สึกว่า ผลงานของคุณ ความรู้ความสามารถของคุณ เซนส์ของคุณ ถ้าคุณเป็นหมอดูนะ เออ คุณได้มันมายังไงนะคะ หรือว่าการที่ตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงร่ำรวยมาเนี่ย นะคะ ได้มายังไง อารมณ์เนี้ย เหมือนอารมณ์ที่จะแบบมาตีสนิทเพื่อที่จะพิสูจน์หาความจริงอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ในตัวของคุณ นะคะ ความรู้ความสามารถเนี่ย และเขาคิดจะทำอะไรอีกแผนการของเขาส่องนะคะ จับผิดดูคุณนะคะ แล้วก็อาจจะมีการที่เหมือนกับว่า สิ่งที่เขารู้ หรือว่าสิ่งที่เขารอคอย มันเป็นในเรื่องของการที่จะต้องอดทนนะ อดทนในการที่ส่องที่ดูที่พิสูจน์นะ บางทีก็ต้องเหมือนกับว่าพยายามที่จะ เหมือน ไม่แสดงออกถึงความอิจฉา ความโกรธ ความเกลียดนะคะ เหมือนเก็บอาการไว้ในใจจริงๆแล้วคือแบบไม่อยากจะมาสนิทกับคุณเลยนะ อารมณ์ที่ไม่ชอบคุณ อารมณ์ที่แบบไม่อยากจะเป็นคนดีเลย แต่ก็ต้องทำตัวเป็นคนดี มาสนิทสนมกับคุณ เพื่อที่ทำให้คุณเหมือนกับเรียกว่าเปิดเผยความรู้สึกในใจออกมานะ คนคนนี้จริงๆแล้วไม่ชอบคุณหรอก แต่อยากจะสนิทกับคุณ เพื่อที่จะหลอกล่อข้อมูลอะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวของคุณนะคะ และพลังงานของคนคนนี้ มองว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณพยายามทำอาจจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่า เอ่อ ความคิดทัศนคติบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ตัวของคุณเนี่ยพยายามจะปกปิด เขาอยากรู้ว่า คุณผ่านอะไรมาแล้ว คุณมีประสบการณ์เรื่องอะไร คุณรู้เรื่องอะไรบ้าง คุณนะคะ กว่าที่จะประสบความสำเร็จนะ คุณมีในเรื่องของแนวคิด ในเรื่องของไอเดีย หรือว่าเหตุการณ์ที่แบบทำให้คุณล้มเหลวผิดพลาดมาบ้างหรือเปล่า นะคะ การที่ตัวของคุณจะมั่นคงหรือว่าประสบความสำเร็จมาในทุกวันนี้ได้ คือก็ต้องผ่านอุปสรรค นะ ผ่านเรื่องราว ผ่านเหตุการณ์ ผ่านพลังงานหลายๆพลังงานนะคะ รู้จักกับคนที่แบบเหมือนเรียกว่าเข้ามาแข่งขันกับคุณอะนะ ตัวของคุณต้องมีคู่แข่ง ต้องมีคนที่แบบเก่งกว่า หรือว่าเหนือกว่า แต่คุณผ่านมาได้ยังไง คุณเหมือนกับ ประสบความสำเร็จมาได้ยังไง อารมณ์นี้นะ คนคนนี้คืออยากรู้จริงๆนะ จิตใจของคุณ ความคิดความอ่านของคุณทัศนคตินะ การที่ตัวของคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งไม่ยอมแพ้นะ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ แผนการของเขา ตีสนิทกับคุณแน่ๆ อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณ อยากจะทำความรู้จักกับคุณนะคะ แล้วก็มีพลังงานของคนที่แบบ เรียกว่าอาจจะเคยเป็นเพื่อนกับคุณก็ได้นะ เคยรู้จัก เคยตีสนิทกับคุณแล้วแต่คุณ ไม่อยากจะสนิทกับเขา คุณไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเขานะ แต่คนนี้ก็มีความไม่ย่อท้อนะ ยังไงก็ต้องสนิทกับคุณให้ได้นะ ยังไงก็ต้องเป็นเพื่อนกับคุณให้ได้นะคะ มันมีความรู้สึกว่าคนคนนี้คือเหมือนรู้สึกผิดอะไรบางอย่าง ที่เคยทำร้ายคุณนะ ที่เคยเหมือนโกรธโมโห หรือว่าไม่ชอบ หรือว่าทำพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างนะคะ ดูถูกเหยียดหยามพูดจาใส่ร้ายคุณนะคะ ประมาณนี้ แผนร้ายของคนที่คิดอยากจะทำลายคุณ เป็นพลังงานของคนที่มีความรู้สึกเสียอกเสียใจนะคะ แต่ถามว่า ในใจของเขาเนี่ย เหมือน มีเหมือนในเรื่องของความรู้สึกที่ เขาอยากประสบความสำเร็จ เขาอยากร่ำรวย เขาอยากมั่งคั่ง เขาอยากเป็นคนดี เขาอยากเป็นคนที่เหมือนกับมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต เอ่อ การทำดีของเขา เขารู้สึกว่าเขา ทำดีหรือว่ามีการลงทุนลงแรงอะไรไปแล้วเหมือน เขาไม่โดดเด่นอ่ะ เขาไม่โด่งดัง เขาไม่มีชื่อเสียง เขาอยากรู้ทริค อยากรู้เทคนิคของคุณว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงร่ำรวยมั่งคั่งได้ยังไง ทำได้ยังไงอารมณ์เนี้ยนะคะ คือเหมือนกับว่า เออ ในเรื่องของรายได้หรือว่า อาชีพต่างๆ งานต่างๆที่สร้าง ที่คุณสร้างขึ้นมา การลงทุนหรือว่าการทำธุรกิจบางอย่าง คือมันต้องมีความมุ่งมั่น มีความอดทน มีความพยายาม มีความเพียรพยายามนะ มันถึงจะสำเร็จ แต่คนคนนี้คือเขาอาจจะเหมือนกับเพิ่งเริ่มต้น เพิ่งลงทุน เพิ่งทำนะคะ จึงเหมือนกับอยากจะรวยทางลัดอะนะ อยากจะรู้วิธี ในการเอ่อสร้างธุรกิจการงานของเขานะคะ และแผนร้ายๆแผนการร้ายของคนที่คิดอยากจะทำลายคุณ เมื่อเขาเห็นว่าตัวของคุณยังมีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานมีความสำเร็จแล้ว ตัวของคุณน่าที่จะประสบปัญหาในการที่แบบเหมือนเจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวเจออุปสรรคมาเยอะแยะมากมาย นะคะ แล้วเหมือนกับจิตใจเข้มแข็งแล้วนะคะ รอบรู้ทุกอย่างแล้ว มีประสบการณ์แล้วนะคะ มีช่องทางทำมาหากินเยอะแยะมากมาย เรียนรู้ได้แล้วนะคะ แล้วก็เหมือนกับรู้ทิศรู้ทาง รู้ในเรื่องของการที่สามารถจะ ทำให้ตัวเองนะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อะท่ามกลางความวุ่นวายเนี่ย นะคะ คือแผนร้ายของคนที่คิดอยากจะทำลายคุณเหมือนเขาทำอะไรคุณไม่ได้ เขาอยากจะหาช่องโหว่ อยากจะหาช่องช่องทางที่มันเหมือนกับเป็นจุดอ่อนของคุณอะนะคะ มามาเหมือนตีสนิทกับคุณแล้วก็ยังไม่เห็นนะว่าช่องโหว่จุดอ่อนของคุณคืออะไร ประมาณเนี้ยนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าจุดอ่อนของคุณ ความผิดพลาดของคุณ ความล้มเหลวของคุณมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง และเขาจะทำสิ่งใดนะคะ The Star เขาเห็น นะตัวของคุณประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนอัธยาศัยดีนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะ เหมือน มีสังคมมีเพื่อน น้อยนะคะ เลือกคบ คนเลือกคบเพื่อนน้อยนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เป็นคนที่เหมือนกับโฟกัส เฉพาะเรื่องการทำงานนะ ตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำมาหากิน นะ มีความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะด้านในการคัดแยกหรือว่าการที่แบบเหมือนสามารถที่จะอยู่คนเดียวได้อะนะคะ แล้วก็ทำงานได้อย่างสำเร็จนะ จิตใจของคุณคือแบบคุณเป็นคนที่เหมือน เรียกว่ามีในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตเยอะนะคะ ในการทำงาน ในการสร้างอาชีพ ในการแสดงออกผลงานต่างๆนะ เขาก็เลยเหมือนกับว่า เฮ้ย ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยมีไม่มี ไม่มีขอบเขต ไม่มีขีดจำกัดเลยเนาะ สามารถที่จะแสดงออกหรือว่าพูด หรือว่าสร้างรายได้ได้ตลอดเวลานะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะทำอะไร นะ เขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลย ดูดิ The Hangman นะคะ เครียดคิดมากคิดเยอะนะ ทำอะไรคุณก็ไม่ได้ แล้วก็ศึกษาทริคเทคนิคอะไรต่างๆ ที่จะเหมือนหาจุดอ่อนในตัวของคุณ จะทำลายคุณก็ทำไม่ได้ นะคะ สิ่งที่เขาต้องทำก็คือต้องไป เอ่อ มุ่งเน้นในเรื่องของการที่แบบโฟกัสชีวิตของตัวเองอะนะคะ คือไม่ต้องไปแข่งกับใครอะ แข่งที่ความอดทน แข่งที่ความขยัน แข่งที่ความตั้งใจของตัวเองนะ จะรวยจะจน พื้นฐานของชีวิตของคนเราอ่ะ มันมีความรวยความจนความ มุ่งมั่นความตั้งใจ แต่ละคนมันมีมากน้อยแตกต่างกัน นะคะ จริงๆแล้วความรวยหรือว่าความจนไม่ได้มาตรฐาน ไม่ได้เอ่อวัดมาตรฐานของความเป็นมนุษย์นะคะ ฉะนั้นจงใช้ชีวิตให้มีความสุขนะในสิ่งที่คุณเหมือนกับว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะดูเหมือนกับชีวิตจริงของคุณอาจจะไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จอะไรขนาดนั้นแต่คนอื่นนะเห็นว่าคุณแบบเหมือนอยู่ในพื้นที่ของคุณไม่ไม่สนใจบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างหรือว่าไม่ค่อยเข้าสังคมหรือว่าทำงานเฉพาะที่แบบเหมือนมันสร้างรายได้แค่แค่พอใช้พอกินนะแต่คนอื่นอ่ะจะมองว่าคุณแบบ perfect ร่ำรวยมีความสุขจริงๆแล้วคุณอาจจะมีความทุกข์นะก็ได้เช่นกันในสิ่งที่คนอื่นเหมือนมักที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับกับบุคคลอื่นๆน่ะนะคือการที่เหมือนกับไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่จึงใช้ชีวิตแบบเหมือนอยากจะสอดรู้สอดเห็นอยากจะรู้เรื่องราวของคนอื่นหรือว่าอยากจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาทำให้ชีวิตของเขาว้าวุ่นนั่นเองนะคะแผนร้ายของเขาไม่มีทางสำเร็จเพราะว่าตัวของคุณคือแบบเป็นคนที่มีความสุขได้กับทุกสิ่งนะคะมีความรู้มีความสามารถนะทำอาชีพทำการงานที่เหมือนกับคือพอใจแล้วอะนะคะไม่ว่ารายได้จะได้มาแค่ไหนแต่คุณรู้สึกมีความสุขแล้วก็มีการที่แบบเติมเต็มตัวเองตลอดเวลานะคะมันก็พอกินพอใช้แหละนะคะนี่คือพลังงานของคุณที่ทำให้คนที่คิดแผนร้ายทำลายคุณทำอะไรคุณไม่สำเร็จนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ